อวบมากนะคะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมาสุขุสุคนค่ะทางฝั่งไทยฝั่งลาวและทางต่างประเทศป้าพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่งใหญ่แล้วก็อวบมากนะคะพี่น้องค่ะเพีย ต้นบักใหญ่พี่น้องอวบอวบอวบแห้งอีหลีเบิ่ง มันมีหลายหนออยู่พี่หนอหนึ่ง แล้วเมื่อเจ้าเอ้ย หน่อไม้ฝรั่ง นำเข้านะคะพี่น้องค่ะ จากประเทศเอียงบุฝรั่งพี่น้อง
อเมริกา
อเมริกา บ่อยากพากพี่น้องคันพากปานนี้เมื่อเจ้ากสิตื่นคือข่อยกะตื่น <laughs> หอมดอง กินกับมะระ เอาแพ้แล้วมื้อนี้ สดๆ ผักกาดหิน ได้ครับ มันจะมีแบบ ในประเทศญี่ปุ่น ในประเทศหมายถึงว่าของที่เพิ่นปลูกในประเทศ แล้วก็มาจากญี่ปุ่น อันนี้มาจากอเมริกาพุ้นเด้พี่น้อง ขี่เครื่องบินมาเนี่ย ใหญ่คัก เหง้ามัน ต้นมัน เสียหลักไปช่วงนึงพี่น้อง ก็บ่ได้โทษผู้ใด แล้วก็บ่ได้ว่าไผพี่น้องเนาะ พี่น้องเพิ่นอยากให้เวินยำแบบบ่ให้ทางหน้ายำ มันก็บ่รู้ว่าเวินยำแบบจั่งใดพี่น้อง แต่มันติดนิสัยแบบมันซื้อมาแต่ใดแล้วนะ มันเลยเปลี่ยนไปพี่น้อง มันเลยบ่อันนี้กันนะแม่คะ ว่าหยังก็พี่น้อง เกินไปหยังก็ว่าบ่ไปนำกันนะ ยำแล้วอื่นมันสิเป็นอัตโนมัตินะ คันเฮากินของเฮา พอมันเปลี่ยนมันก็เลยเป็นหลงสนเจ้าของมัน <laughs> มันขอโทษ กลับมาเป็นอีเวินผู้เก่า อีสวดลวดสวดลวดคือเก่าพี่น้อง ขอโทษหลายๆ พูดอะไร คันดัดสันดานผู้เฒ่ามันก็ดัดยากแหน่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เฒ่าแล้ว <laughs> บ่คือเด็กน้อย หัดมาแต่น้อยมันก็สิไคอยู่พี่น้อง นั่นล่ะ เพิ่นก็หวังดีแต่ที่เพิ่นบอก แต่ว่าเจ้าของเฮ็ดบ่ได้บัดนี้ก็เลยมาขอโทษเด้เนี่ย ก็เลยสิสวดลวดคือเก่า <laughs> ต้มนี่แหม อ้วนแฮง เขาก็จุดกระโพกอะ มาม่วนแท้บัด แซ่บ เนี่ยครับ คัก หน่อไม้ฝรั่ง หอมดอง ก็แซ่บป๊าบ อย่างมากินหลายหอมดอง มันหวานนะคะพี่น้องค่ะ หอมดอง หวานกรอบ มันเคยซื้อของอันอยู่ตลาดมากินอยู่ ก็บ่แซ่บ รสชาติบ่ได้แบบนี้ มันก็เลยได้กลับมากินของอันนี้คือเก่า ที่เป็นขวดนี่นะ เออ นั่นล่ะ เว้าสู่ฟัง ป้าพี่น้อง เป็นอันซองลองแซงแลงนี่ กินอันดีท็อกซ์ เป็นคือสิเข้าห้องน้ำ <laughs> เพราะซุเทื่อกินยามมื้อคืน มื้อนี้กินยามมื้อเช้า ลองกินยามมื้อเช้าเบิ่งว่านี่เป็นจั่งใด นั่นล่ะ ก็เลยสิไปหนีจากหมู่เจ้าแล้วเด้อพี่น้อง เออ นั่นล่ะ ปวดขี้ปวดเยี่ยวก็บอกนะเวิ้นเนาะ <laughs> พี่น้อง มื้อนี้ไปแล้วนะคะหมู่เจ้าค่ะ อยากได้บ่เสียงกระโพก เออ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ พี่น้องค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ ถูกหวยรางวัลที่ 1 มาสุขุสุขคนค่ะ อี Wern คนเดิมกลับมาแล้ว อีมันสวดหลวดสวดหลวด <laughs> ไปก่อน ขอบคุณค่ะ